นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เสียงธรรมจากพระโอษฐ์ 108 คาถา อมตะพจนา จากพระไตรปิฎก พุทธคาถาที่ 21 ขุททกนิกายธรรมบท ความว่า ปรทุกขูปทาเนนะ โยอัตโนสุขมิชติ เวระสังสัคคะสังสัทโธ เวราโสนะปริมุจจติ ผู้ใดปรารถนาความสุขเพื่อตนด้วยการเข้าไปตั้งความทุกข์ไว้ในผู้อื่น ผู้นั้นเป็นคนละคนเกี่ยวข้องกับเวร ในที่สุดก็หนีไม่พ้นเวร ปรารถนาความสุขทุกทั่วหน้า คนในหล้ารักสุขเกลียดทุกข์แน่ หากรักสุขเหตุไฉนไม่เหลียวแล หยิบยื่นแต่ความทุกข์หาสุขใจ ผู้ให้ทุกข์มากล้นแก่คนอื่น จะขมขื่นเวรข้องมองเห็นไหม มิอาจนำพาตนผ่านพ้นภัย สุดท้ายไซร้เวรสนองต้องรับกรรม ความสุขคือความรู้สึกสบายเสวยส่วนตนที่ทุกคนล้วนต้องการ แม้จะเป็นความรู้สึกสบายเสวยส่วนตนไม่เกี่ยวกับคนอื่น แต่กระนั้นความสุขก็ถือเป็นสมบัติกลางทางสังคม ซึ่งควรเฉลี่ยให้ทั่วถึงกัน คิดดูสิว่าถ้าคนเราเห็นแก่ตัวตักตวงความสุขแต่เพียงผู้เดียว โดยไม่คำนึงถึงคนอื่นเลย สังคมจะเกิดความเดือดร้อนสักเพียงใด เปรียบเหมือนคนร่ำรวย คนคนหนึ่งเปิดช่องทางสร้างความร่ำรวยให้แก่ตน และเฉพาะพรรคพวกของตน ปิดช่องทางคนอื่นเสียหมด ก็เกิดภาวะรวยกระจุกจนกระจาย กลายเป็นว่า เป็นความสุขบนความเดือดร้อนของคนอื่น เป็นความร่ำรวยบนความยากจนของคนทั้งหลาย สำหรับเรื่องความสุขนี้ต้องระมัดระวัง เราไปเอารัดเอาเปรียบฉกฉวยมาจากคนอื่นหรือเปล่า ไปกดขี่ข่มเหงรังแกใครหรือไม่ และโดยเฉพาะความสุขที่เกิดจากการทำร้าย สร้างความเจ็บปวดขมขื่นให้แก่คนอื่น ยิ่งต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ อย่าลืมว่าประทับตราอะไรก็ไม่ติดตรึงยาวนานเท่ากับ ประทับตราความเจ็บปวด คนที่ถูกประทับตราความเจ็บปวดจะไม่คิดแค้นพยาบาทอาฆาตมาตร้ายหรือ รอยแค้นไม่รบเรือน คนที่ก้าวขึ้นไปครองมรดกความสุขโดยเหยียบย่ำคนอื่นขึ้นไป คิดหรือว่าจะยาวนาน ไม่ช้าก็ต้องถูกฉุดกระชากลงมา เมื่อตกลงถึงพื้น รู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น รับรองได้ซึ้งกับวันพิเศษสหบาทาแน่ๆ